สวัสดีครับ เครื่องเทรลเลอร์นะครับ ตัวนี้เอ่อ ลูกค้าจะไปขึ้น รถดำนานะครับ รถดำนาเป็นลักษณะที่ไปดูมาแล้วก็คือ แบบจะเป็นรถเดินเดินตามนะครับ ก็ ทำเทรลเลอร์ขึ้นรถดำนาครับ ตรงนี้ก็จะ ต่อท้ายรถไถ หรือรถยนต์อะไรก็ได้ครับ ขอให้มี มีกันชนแล้วก็มีที่เสียบสลักนะครับ ก็ รูปแบบครับ ก็จะเป็นเหล็ก รางซีนะครับรางซีแล้วก็เป็นเสื้อเพลา นะครับยางก็ตรงนี้ก็จะให้มีความสูงอยู่ประมาณ ห้าสิบกว่าเซนนะครับ เพราะว่าเอ่อ ก็คือ จะไม่ให้สูงมากเท่าไหร่นักนะครับ ล้อก็รูปแบบก็จะกว้าง นะครับ เห็นไหมครับ รูปแบบก็จะออกเกือบสุดมุมพอดีครับ อันนี้ เหมาะสำหรับการบรรทุกสินค้านะครับ ตอนนี้จะนี้จะงงนะครับว่าบันไดอยู่ตรงไหนนะครับ บันไดจะอยู่ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวตรงนี้จะมีที่เสียบสลัก นะครับ นะครับ จะดึงบันไดออกมาได้ครับ ดึงบันไดหน่อยลูก นะครับ บันไดตัวนี้ยาวยาวอยู่ประมาณเมตรห้าสิบนะครับ ดึงมาแล้วมันจะสุดตัวล็อกมัน นะครับผมสุดตัวล็อกเราปล่อยลงพื้น นะครับ เอ่อ รูปแบบตรงนี้ต้อง เอาไว้ขึ้น ขึ้นรถนะครับ เอาไปขึ้นรถเกี่ยวเอ้ยรถรถดำ นะครับ พื้นที่ตรงนี้อาจจะมี อ่า สูงต่ำนิดนึงมันจะมองดูชันนะครับ แต่ถ้า ในที่ที่มันจะเสมอมันจะไม่ชันขนาดนี้ เอ่อ รถดำตัวนี้เขาจะมีล้อของเขาอยู่แล้วนะครับ แล้วก็สามารถที่จะยกตัวเองขึ้น แล้วก็ เอาล้อล้อของเขาจะเป็นเป็นล้อ เอ่อ คล้ายๆเป็นล้อแท็กนะครับล้อแท็กกลมๆเดินขึ้นนะครับ ก็ ก็เดี๋ยวว่าจะไปส่งลูกค้านะครับ เดี๋ยวจะไปทดทดสอบทดลองขึ้นให้ลูกค้าดูนะครับ อ่าเป็นยังไงแล้วก็จะปรับปรุงแก้ไขนะครับ ก็ตรงนี้ก็สำเร็จแล้วครับทำสี ให้เรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ